สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้ากับผมเนาะนี่ก็สิพามาเบิ่งงัวคือเก่าครับผม แต่ว่าสิมาบอกว่า งัวมันเป็นหยังมันคือมีน้ำเมือกออกมาคล้ายๆงัวอั่นแบบว่ากลับสัดเนาะแต่ว่าบ่แม่นนะครับผมว่านี่เห็นว่าพี่น้องเห็นน้ำเมือกบ่ครับผม ว่านี่ อันนี้เป็นน้ำเมือกไหลออกมาจากจิมเพิ่นครับผมเพราะว่า บางคนว่างัวกลับสัดบ่แม่นนะครับผมเพราะว่ามันหลั่งของเสียออกมาผมหลั่งคนออกลูกออกเต้ามาเนาะให้หมดน่ะดิ เพราะว่าอยู่กับคนก่อนบ่สมบูรณ์ไงครับผม เพราะว่า เป็นหยังเป็นสิเพราะว่าหนึ่งมันมีหลายสาเหตุครับผมที่เราบ่รู้อาจสิเป็นเพราะว่า มดลูกข้างในเพิ่นบ่ดีเนาะเพิ่นอาจสิถ่ายของเสียออกมาให้บ่นั่นอืม เป็นน้ำเมือกให้บ่นั่นเห็นบ่นั่นตรงๆบ่นั่น เพิ่นว่าอุ้ยงัวขึ้นเร็วแท้บ่แม่นก็ครับผมเพราะว่างัวยังมีลูกลูกน้อยอยู่ งัวกลับสัดไม่เร็วขนาดนั้นผมยังต่ำสามถึงสี่เดือนนะ ช้าสุดหกเดือนนะ บางตัวเร็วสุดก็สองเดือน แต่ว่าส่วนมากไม่ผมไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากวัวกลับสัดเร็วประมาณสองเดือน บ่ค่อยมีเลยครับผมประมาณสองเดือนกลับสัดเร็วอย่างต่ำ อย่างต่ำสุดลูกประมาณสี่เดือนถึงหกเดือนนะ อันนี้ลูกประมาณเดือนหนึ่งเองครับผม ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่ง ลูกหนึ่งเดือนเห็นบ่ ที่แม่พี่น้องเห็นเมื่อกี้เป็นน้ำเมือกออกมาจากจิ้มเพิ่นเมื่อกี้ บ่แม่นว่างัวกลับสัดนะครับผมไม่ใช่วัวกลับสัดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นวัวขับของเสียออกมาจากร่างกายนะ ว่าหลังคลอดเนาะว่างัวตัวนี้ อยู่กับคนก่อนบ่เคยฉีดยานะยาบำรุงหลังคลอดก็บ่ได้ฉีดนะ แล้วก็ยาบำรุงระบบสืบพันธุ์ก็บ่ได้ฉีดครับผมว่าง่ายๆว่า บ่เคยฉีดยาเลยแหละงัวตัวนี้ตั้งแต่มาอยู่กับผมมาเพิ่งได้ฉีดยาวันนั้นสองเข็มนะมียา ขับพยาธิแล้วก็ยาบำรุงคาโตซานครับผมเพราะว่าอยู่กับเขามาบ่เคยฉีดยาเลยครับผมเพราะว่า มาอยู่กับผมถึงได้ฉีดยาว่าเห็นบ่มันเลยแบบว่า สารที่เราฉีดเข้าไปนั่นหรือยาบำรุงเข้าไปมันเลยได้ขับของเสียออกมาผม ขับของเสียหรือสิ่งปฏิกูลที่ไม่ดีต่อร่างกายของแกนะเห็นบ่นี่ คนบางคนเพิ่นฮู้ได้ว่าอู้ว่าอู้งัวยังออกลูกเร็วคือกลับสัดเร็วแท้บ่แม่นหรอกครับผมไม่ใช่นะ บางคนเกษตรกรเพิ่นคิดผิดได้ว่างัวออกลูก ได้เดือนกว่ากลับสัดเร็วแล้วบ่แม่นหรอกครับผม เห็นบ่นี่ นี่เบิ่งก่อน เห็นบ่นี่คือคืออีนี่เห็นบ่นี่คืออีเฒ่าเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ลูกเพิ่งได้สองเดือนเองนะ สองเดือนเองว่ายังไม่กลับสัดนะเต็มเต็มที่ยังต่ำสามเดือน สี่เดือนหกเดือนนะ แต่ผมว่าคิดว่าอย่างต่ำนี้สี่เดือนนะแต่ว่ากลับสัดรอบแรกมันบ่ชัดเจนเห็นบ่เนาะคือว่ามันเพิ่นกำลังขึ้นสัดไง ขึ้นสัด ขึ้นสัดหมายคือว่าร่างกายเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นถ้าผสมอีกรอบใหม่ครับผมแต่ว่า เลยบ่ผสมเพราะว่ามันขึ้นบ่ชัดเจนไงว่าผสมไปก็บ่ติดครับผมนี่คือนี่กันนี่ เห็นบ่นี่นี่เห็นน้ำเมือกบ่นี่ไหลมาตรงๆนี่ บางคนว่าแต่งัวชวนกับสัตว์ใดบ่แม่นเลยครับผม ต้องเข้าใจผิดนะเข้าใจใหม่ครับผมเพราะว่าระบบภายในของแกมันบ่ดีครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่เคยฉีดยาบำรุง เห็นบ่นี่ ยาบำรุงบ่เคยฉีดในวันนี้เห็นบ่น้ำเหมือกไหลมาติดข้างคายหมอผมเห็นน้องเห็นบ่ครับผมนี่แหละ พยายามเข้าใจใหม่นะครับท่านผู้ชมนะว่าถ้าเป็นวัวผอมวัวที่ออกลูกได้หนึ่งเดือนในนี่ ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าวัวเขาขับของเสียออกมาจากร่างกายเขานะว่า หนึ่งถือระบบ ยาที่เราฉีดไปมันกระตุ้นออกมาเนาะขับของของเสียออกมาเพราะว่าก็คือคนเนาะ